เย้ กลับมาแล้วนะครับผมในรายการ V Fun Republic ซ่านิยม by All New Honda Scoopy i ครับ
ครับผมเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการของเรานะฮะกับช่วงซ่าภารกิจนั่นเองนะฮะอย่างที่บอกวันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญนะฮะเป็นคนที่เรียกได้ว่าไม่มีใครไม่รู้จักเขานะฮะ
ย่า ครับผม นะฮะ
ซ่ามากเลยคนนี้เนี่ยพี่แบงค์
ครับผมเป็นแขกรับเชิญคนแรกของรายการของเราด้วยนะขอต้อนรับพี่จีน กษิดิศ
นี่ โอ้โห
โอ้โห
สวัสดีครับเชิญนั่งเลยครับพี่จิน
พี่จีนสวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ผมเอาสคริปต์ผมก่อนนะครับ
โอ้
ฝากไว้กับน้อง Active Boy
บอกแล้วว่าแต่งตัวแน่นมากนะฮะคนนี้นี่มานั่งปุ๊บเราดับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แน่นหมดเลยค่ะแน่นหมดเลยค่ะ
เลยนะฮะ อ๋อแน่นไปหมดเลยนะฮะ
นะฮะหลายๆคนนะครับรู้จักพี่จีนมานานแล้วนะครับก็เห็นพัฒนาการความซ่าของพี่จีนขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะ
โอ้
เปลี่ยนไปเรื่อยๆ
สร้างไปเรื่อย
ใช่ฮะ
พี่จีนเปลี่ยน
โดยเฉพาะทรง
ๆยิ่งยิ่งอายุ
ไปเรื่อยๆ
ผมนะครับ
มากยิ่งเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
โดยเฉพาะทรงผมนี่จะเปลี่ยนตลอดเวลานะฮะ
พูด ใช่
บางคนอาจจะไม่รู้ว่าที่จริงแล้วพี่จีนเป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนแพร่ค่ะเป็นคน
เป็นคนแพร่
จังหวัดแพร่
แบบว่า บ้านนอกสุดๆเลยค่ะ
แล้วพี่แบงค์เป็นคนที่ไหนฮะ
<laughs> ไม่ค่ะ
อุดรบ้านนอกกว่าแพร่อีก
โอ้ยไม่หรอกแหละ
นะเป็นคนแพร่นะครับแล้วตอนเด็กๆครับเราเป็นคนยังไงครับพี่จีนตอนเด็ก
เรียบร้อยมากเป็นแบบว่าประธานนักเรียนเป็นหัวหน้าชั้น
จริงเหรอครับ คือแม่เนี่ย ภูมิใจแล้วมีลูกแบบนี้นะฮะแบบ
เกรดสี่ตลอดถูก
ลูกฉัน
นะคะ
อยู่ในกรอบอยู่ในโอวาทอย่างนี้
คือเป็นประธานนักเรียนเลยเหรอครับพี่
ถูกต้องค่ะ
โอ้
เป็นแบบเด็กกิจกรรมเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเรียนเก่งก็แบบ
เราทำอะไรบ้างตอนนั้น
ตอนนั้นก็ นอกจากจะเรียนหนังสือเก่งแล้วนะคะ
ครับ
ก็จะต้องแบบว่า ทำกิจกรรมไม่ค่อยเข้าเรียนค่ะต้องไปแบบประกวดอ่านทำนองเสนาะร้องเพลงไทยเดิมอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ประกวดมารยาทอะไรอย่างนี้เลย
ครับ
ไม่มารยาทไม่ได้ค่ะ
ใช่ไหมฮะ ไม่ได้เหรอครับ
ทำนองสนอสักนิดนึงได้ไหมพี่
เออจำไม่ได้เลยเดี๋ยวก่อนทำนองเสนาะเออ
ทำนองสนอ
เออ
คิดนานเลยนะไม่เป็นไรครับพี่
เดี๋ยวให้พี่จีนคิดก่อนแล้วกัน
เห็นไหมมันนานมาก
โอเคฮะอย่างนี้ผมอยากทราบว่าพี่จีนเนี่ยมีแรงบันดาลใจยังไงฮะถึงได้พลิกผันชีวิตมาเป็นแบบนี้เลยครับ
นะ
อืมโอเค
ตอนแรกเห็นบอกว่าเป็นเด็กเรียบร้อยเป็น
จุดเปลี่ยนเลย
เป็นเด็ก
ใช่
ประธานนักเรียนเป็นเด็กกิจกรรมตัวยงเลย
เรียบร้อย ก็ตอนเด็กอ่านหนังสือเยอะมากก็จะอ่านพวกแบบปรัชญาชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ครับ
อ๋อ
เลยคิดว่าแบบเออบางทีใช่เข้าถึงแบบว่า
เข้าถึงแก่นแล้ว
ความเป็นตัวตนอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
แล้วเราก็เลยแบบแตกกระจุยกระจายออกมาเป็นแบบนี้
นานไหมครับกว่าจะค้นหาตัวตนแบบนี้เจอ
แตกเป็นเสี่ยงๆเลยนะครับอย่างเงี้ย
ก็ค้นไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้นไปเรื่อย
อ๋อ ก็คือเปลี่ยนมา
แค่การอ่านหนังสือปรัชญาชีวิตแค่นั้นเหรอครับพี่จีน
อ่าฮะอ่าฮะใช่
โอ้โหแล้ว
แล้วแต่ว่าเราต้องใช้เอามาใช้ในชีวิตจริงด้วยค่ะคือเราต้องกล้าเสี่ยงกล้าลองเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อทุกวันนี้นี่เสี่ยงแล้วเป็นแบบนี้เลยนะฮะ
ถูกค่ะ
ถูกแนวแล้ว
ก็คือถูก
ตายละ
คนนี้ใช่เลยตัวเราเลยใช่ไหมฮะ
แนว นี่คือใช่ตัวเรา
ณปัจจุบันค่ะ
เราอยากจะเป็นอย่างนี้เลยนะ
ณปัจจุบันค่ะต้องถูก
คิดว่าเราจะเปลี่ยนไปอีกไหมครับพี่จีน
อ๋อ
<laughs> น่าจะเปลี่ยนไปเรื่อยค่ะ
ไปเรื่อยๆนะ
ถูกไปเรื่อย
คนนี้นี่ตามไม่ทันจริงๆนะฮะ
โอ้โห
ต้องขับมอไซค์ไล่ตามแล้วตอนนี้
โห <laughs> นะฮะวันนี้ครับการแต่งตัวนะครับซ่ามาก
อืม
ครับ
หรือว่าเป็นแฟชั่นไอคอนเลยแรงบันดาลใจกับชุดวันนี้ครับพี่จีน
ว้าวขอบคุณมากค่ะ
เออ
วันนี้เหรอคะก็จะเป็นแบบว่าเป็นยังไงดีอะ อ่าอารามอาราม <laughs> ไม่ใช่
อารามอาราม
วันนี้มันส่งซิงเกิลแรก
วิงวิง เอออ๋อ
ก็จะแบบเป็นสาวบลอนด์แล้วตื่นมาคิดถึงมอนโรก็เลยแบบเป็นผมนี้ออกมาแล้วก็แบบ
ครับ
พี่จีนครับโทษนะฮะอันนี้นี่คือผมจริงใช่ไหมฮะ
จริงๆหนูจะคิดว่าจริงมันก็จริงค่ะ
ฮะมันเป็น
เออยังไง
เอ
วิกเหรอ
<laughs> เอออาคิดว่าจริงแล้วกันนะสวยขนาดนี้นะครับ
อเออ
โอ้ต้องตามไม่ทันนะครับเขา
เออไม่ได้พี่เดี๋ยวผมขอเป็นบล็อกสีเขียวเลยแล้วกันนะฮะ
แตกกระจายนะครับคุณต้องเป็นตัวของตัวเองมากนะครับ เออ นะครับแล้วก็แรงบันดาลใจในการแต่งกายในทุกๆวันนะครับ
อืม
ทุกๆวันเราก็จะ
เรา เอามาจากที่ไหน
ไม่อยากจะบอกเลยว่าถ้า ไม่อยากจะบอกเลยว่าคือดูจาก Channel V อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอฮะดูยังไง
จริงเหรอ
แล้วก็แบบฟังเพลงไหน
มิวสิกวิดีโอตามศิลปิน
อย่าง
อะไรเงี้ย
เหรอฮะ
นี้นี่
ฟังมิวสิกวิดีโอแล้ว
พี่จีนเนี่ยมีไอดอลไหมฮะไอดอลของพี่จีนเลยคือใคร
ไอดอล อ๋อเมื่อกี้ที่เปิดไปเมื่อกี้แบบ
อ๋อนี่ไงเห็นไหมโอ้ยเห็นไหม เห็นไหมฮะ
MDNA ค่ะมาดอน
อ๋อมาดอนน่า
อ๋
น่าค่ะโอ้ปลื้ม
นั่นเองคนนี้เลยนะฮะ
อ
มากเลยค่ะ
แล้วเสื้อผ้าที่เราใส่ทุกวันนี้ครับเราสั่งตัดไหมหรือเรามีแหล่งช้อปปิ้งที่ไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ทุกวันนี้ ไม่ก็จะแบบ อุ๊ยโอ้นู่นนี่นอกจากจะ support แบบว่าไทยดีไซเนอร์สยามชั้น3แล้วเนี่ยก็จะไปซื้อแถวแบบ
ครับ
ยูเนียนมอลล์หรือไม่ก็
อ๋อ
โอ้
ข้าวสารมือสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือ
ครับ อยู่ในมอนี่
ทุกอย่างเลือกได้
แหล่งช้อปปิ้งผมเหมือนกันนะครับอยู่ในมอ
อ่า ไม่เห็นเจอเลย
แนวพี่แบงค์เลยนะฮะแนวนี้เลยนะครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีเยอะแยะโถโอ้
เออมันมีทุกแนวเดี๋ยวนี้มันมีทุกแนวจริงๆนะฮะ
นะฮะ เดี๋ยวนี้มันมีหลายแนวนะครับเราไม่จำเป็นต้องใส่แบรนด์เนมเสมอ
อย่างนี้
ใช่
ไป
ไม่จำเป็น
นะครับ
ไม่จำเป็นค่ะเรา
เลยนะฮะ
อยู่ที่เราจับเลือกมาใส่นะฮะ
แค่เอามา รวมๆจับๆกันมามากกว่า
เออ
นอกจากเรื่องแฟชั่นเก๋ๆแล้วเนี่ยพี่จีนผมได้ข่าวมาว่าพี่จีนเนี่ยเคยแสดงละครเวทีด้วย
ครับ
โอ้
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ผมทราบว่าผมเคยได้ดูเป็นการแสดงเกี่ยวกับพี่จีนแบบประกอบเพลงแล้วแบบอารมณ์มันไปมากเลยครับพี่มันจะไปอย่างนั้นเลยครับ
finale สุดเลยนะฮะ
มาอย่างนี้ครับเนี่ยฮะผมเคยดูฮะ
อ๋อนี่
อ๋อ
ละคร
มีภาพ
โอเค
เวทีครับ
ด้วยนะฮะ
อ๋อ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 
ทำไมถึงไปแสดงได้ครับพี่จีนครับ
ก็ตอนนั้นก็แบบว่างๆอยู่แล้วก็บ่นอยากลองทำอะไรใหม่ๆไหมอยากเปลี่ยนแปลงอยากทำอะไรซ่าๆใหม่ๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
ครับ ครับ
อ๋อ
มีเรื่องท้าทายเข้ามาคือเล่นละครเวที
ครับ ยากไหมพี่
ยากมากเพราะว่าเล่นอยู่คนเดียวไงไม่เกี่ยวกับชาวบ้านไงมัน
อ่า
ใช่ก็เล่นคนเดียวจริงๆ
เลยยากเข้าไปใหญ่โอ้
คือเล่นคนเดียวเลยใช่ไหมครับ
โห เอาอารมณ์
ใช่ใช่
ตัวเองคนเดียวคือแบบโอ้โหเหมือนอยู่คนเดียวจริงๆฮะผมเคยดูครับ
<laughs> คือแบบหลอนไปเลยอะค่ะ
แล้ว
<laughs> ไม่ถึงขั้นหลอนแต่ผมงงมากผมดูผมงงเลย
<laughs> เดียนเดียนหลอนไปเลยค่ะ
เออเล่นคนเดียวอ่ะเออ
เฮ้ย ทำไมอารมณ์ถึงขนาดนั้นนะฮะ
อารมณ์ ติดป่ะเนี่ย
โอ้โหคือแบบโอ้ต้องดู
อ๋อขนาดนี้เลยนะ
ป้าป้าไปเลยล่องรอ
อยากทราบว่าอะไรคือแบบเขาเรียกว่าจุดประกายให้พี่จีนไปเล่นฮะ
เออ
เออ
หนึ่งก็คืออยากลอง
ครับ
อืม
สองก็คือเหมือนแบบ เขาบอกว่าบทมันจะค่อนข้างจะทำให้เรามีสมาธิสูงอะไรเงี้ยก็เหมือนกับ
อ๋อก็คือ
อืม
เราเข้าหาสมาธิอะไรเงี้ยใช่ใช่
เป็นการฝึกตัวเองที่ดีอีกหนึ่งวิธีเลย นี่
ตอนแสดงครับพี่ก่อนที่จะขึ้นแสดงฮะเราทำสมาธิยังไงครับพี่จีผมอยากรู้มาก
โอ้ยตื่นเต้นมากนี่ขนาดแบบเป็นแบบโรงละครเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีแบบ 20กว่าคนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ก็คือจะแบบทุกคนจะต้องแบบหลับตาหลับตาทำสมาธิแบบโอมโอมโอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตื้อตื้อแล้วก็ชีก็ลอยหายไปเลยค่ะแล้วก็ต้องเรียกกลับมา
อ๋อ แล้วก็ทะลุหลังคาออกไปเลยนะฮะ
โอ้โหไปไหนก็ไม่รู้
โอ้โหเหมือนหมอดู
โอมโอมโอม
ขึ้นมาเลยนะโอ้โห
เออ
เออ
โหมาซาวมากทำมาหลายอย่างมากเป็นนักดนตรี
ใช่
นะครับชอบอะไรมากที่สุดละครเวทีก็แสดงมาละ
ชอบร้องเพลงที่สุด
ร้องเพลงมากที่สุด
อ๋อร้องเพลงนี่
ใช่ เพราะทุกครั้งที่ได้ร้องเพลงเนี่ยเราก็จะได้เต้นระบำด้วยแล้วเราก็จะมีความสุขโชค
ไม่ทิ้งลายนะฮะ อืมได้ทำทุกอย่างเลยนะฮะ
ใช่ใช่
อ๋อ
นะ
เออ
เดี๋ยวยังไงครับช่วงหน้าครับเราจะขอมาเจาะลึกนะฮะถึงผลงานเพลงนะ
ใช่ อันนี้นี่ขอบอกว่าลึกจริงๆนะ
ไลฟ์สไตล์การฟังเพลงแบบซ่าๆของพี่จีน
ใช่ฮะ
ได้โอเค
นะครับผม
คำถามเรานี่ไม่ธรรมดาฮะอย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ช่วงแรกแล้วนะครับติดตามให้ดีเลยนะฮะช่วงหน้าๆนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะครับ
ครับ
SMS ของเราวันนี้นะครับ
ครับ
อยากจะบอกอะไรกับพี่จีนนั่นเองนะฮะความพูดสุดซ่าที่จะบอกความเป็นพี่จีน พิมพ์เข้า
เออ
คิดว่าพี่จีนมีคำพูดสุดซ่าของตัวเองไหมครับว่าคำนี้แหละเป็นฉัน
มาเลย
เออเออเนี่ยเออ
เดี๋ยวพร้อมกับทำนองสนอนะครับ
เออ
<laughs> ช่วงหน้า
เออเออ เออเออ
ติดไว้ก่อนติดไว้ก่อนนะ
ส่งกันเข้ามาเยอะครับช่วยพี่จีนคิดหน่อยแล้วกันนะทาง SMS ครับ 4221441 นะครับผม
ใช่แล้วฮะสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพักชมมิวสิกวิดีโอครับกับ Payphone Maroon 5 นั่นเอง
ไปชมครับช่วงหน้ากลับมาเจอกันครับ
เอ๊
โอ้โห
ดูแล้วนี่อ้าปากค้างเลยนะเมื่อกี้เห็นพี่แบงค์อ้าปากค้างเลย
ผมตกใจหางม้าครับพี่
อ๋อ
อ๋อ
รองเท้าฮะ
โอเค
นี่ขนาดจะไม่เห็นเต็มๆนะครับโอ้โหพี่โหเรื่องราวอันนี้ก็คือเป็น teaser
ใช่ซิงเกิลใหม่
ซิงเกิลใหม่
เดี๋ยวจะได้ดู MV
อ๋อใกล้แล้วนะฮะใกล้แล้วดู
ซ่ามาก
กันเร็วๆนี้
เต็มๆเลยนะครับผม
นะเดี๋ยวยังไงเราพูดถึงซิงเกิลใหม่ล่าสุดอย่างแน่นอนแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับเราจะมาพูดถึง
ใช่ครับ งานเพลงของ
แนวเพลงกันบ้าง
โอเค
พี่จีนกันบ้างนะ
ครับผม
กับคำถามแรกเลยนะฮะอยากจะถามว่าเมื่อก่อนเนี่ยพี่จีนเนี่ยอยู่ฟูตอนใช่ไหม
ครับผม ครับ
ใช่
แล้วเหมือนแบบวงนี้เนี่ยเขาดังไประดับประเทศเลยใช่ไหมครับ
ก็คือ ระดับอินเตอร์เลยฮะตอนนั้น
อยากถามว่าทำไมพี่จีนถึงแบบแยกออกมาทำงานคนเดียวครับ
ก็กลับมาเรื่องเดิมอะค่ะคือเราอาจจะเกิดความเบื่อหน่ายอะไรอย่างเงี้ยกับแนวเพลงที่อาจจะเริ่มไม่เข้ากัน
อ๋อ อยากจะฉีกแนว
อยากจะฉีกแนว
อยากจะเป็นตัวเองมากขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
คือความชอบของเรามันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะฮะ
อยากจะแต่งตัวอยากจะแต่งตัวเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
<laughs>
คือเพื่อนๆในวงก็เอ้ยอย่าเลยอย่าเลยอย่างนี้
<laughs>
คือเราไม่เอา
เหลือแต่งตัวเยอะขึ้น
เราจะออกมาเป็นอย่างนี้
นี่นะสมัย
นี่
เอออะไรประมาณนั้นอะไรอย่าง
นั้น
เลยกลายออกมาเป็นอย่างนี้เลยนะครับฉีกแนวจริง
เงี้ยค่ะ เมื่อก่อนจะเป็นว่าเออพังร็อกนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเออ
ๆอ๋อ
ครับ ก็ได้มาเป็นตัวเองสุดๆนะ
แซ่บสุดๆ
เห็นได้จาก teaser ซิงเกิลใหม่ล่าสุดเมื่อกี้นะโอ้โห
สะบัดจนคอจะหลุดนะ
นี่ยังไม่หายเมื่อยเลยค่ะน้อง
ยังไม่หายเลย
อ๋อยังไม่หายเมื่อยเลยนะ
ณจากวันนั้น
นะฮะที่จริงแล้วนะครับ พี่จีนเนี่ยชอบแนวเพลงไหนมากที่สุด
อืม
แนวเพลงที่เราชื่นชอบ
จริงๆแล้วยังไงก็ยังชอบเพลงร็อกมากที่สุด
อ๋อสไตล์แนว
ร็อก
ใช่ใช่
ร็อกนะฮะ
อย่างลูกทุ่งลูกกรุงนี้ฟังไหม
แต่ ก็ฟังบ้างค่ะ
ฟังบ้างเหมือนกันฮะ
ก็ฟังเพราะว่าเราเป็นคนไทยก็ต้องรู้จักเพลงไทยใช่ไหม
ครับ
อย่างนี้ขอหนึ่งเพลงครับพี่จีน
เออ เพลงอะไรดี
สักหนึ่งท่อนสักหนึ่งท่อน
หนึ่งท่อนเอาเพลงลูกทุ่งหรือลูกกรุงก็ได้ที่พี่จีนชอบ
ครับ
อืมเออ
เอาโชว์หน่อยเพื่อนๆเนี่ยเตรียม
โอเค นึกออกแล้ว <coughs> โอเค
ฟังเลยนะฮะดีๆเลยนะ
dance floor ready
Ready
ไป
โอเค
เฮ้ย
อายุ15ได้มาเป็นสาวรำวงมาใส่กระโปรง
เออ
วับวับแวมแวม
เยอะ
เออ
เอ
เยอะเยอะ
เออ
อ
โอ้
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ใช่ไหม
แนวนี้ก็น่าสนใจนะครับพี่จีน
โอ้โอ้ฉันน่าออกลูกทุ่งดีกว่าเนาะ
นี่ซิงเกิลใหม่ซิงเกิลใหม่นี่แนวนี้ไหมฮะ
จริงๆใช่ค่ะจริงๆจะบอกว่ามาแนวลูกทุ่งค่ะ
คือชุดเนี่ยพี่จีนเนี่ย ได้เลยนะครับแบบ
ก็ลูกทุ่งป่ะ
เลื่อมๆหน่อยแบบ
ใช่
กู
ทองๆอย่าง
เขาก็เป็น
ก็พูดไป
เงี้ยนะ
อย่างนี้เออ
แนวก็คล้ายๆได้พอได้เหมือนกันเลื่อมๆ
ก็
พอได้
หน่อย
วับวับแวมแวมเหมือนกัน
พอได้นะฮะ
แล้วออกแนว
นะใช่ไหม
หาแดนเซอร์มานิดนึงนะครับผมได้เลยนะฮะ
ก็สองคนนี่ไง
เมื่อกี้เห็นลีลาอยู่ได้นะฮะ
เออ
เฮ้ย
ซื้อซื้อ
เฮ้
ได้
ซื้อ
เฮ้เฮ้เฮ้
เหมือนกันพี่ได้เหมือนกัน เราก็ฟังบ่อยเหมือนกันนะแล้วแนวเพลงอื่นเหรอครับมีฟังบ้างไหม
นะ เพลงอื่นก็จะฟังจะพยายามฟังทุกแนวแจ๊สก็
ครับ
อืม
ชอบ
ครับ
ครับ
พวก world music อะไรเพลงพื้นบ้านก็จะชอบ
ครับ
แต่ถูกใจสุดๆนี่คือแนวร็อก
มากเหมือนกัน ใช่ร็อกแล้วก็อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายแหละ
ชอบมาก
อ๋อตืดๆนะฮะ
ไม่ถึงกับตืดมากค่ะ
อ๋อไม่ตืดไม่ตืด
นี่ชอบตื้อครับอูชอบตื้อ
ชอบตืดฮะ
เหรอ
ครับผม
ชอบตืด
ตืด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 
เนี่ยชอบ
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยนะฮะ
ถึงว่าวันนั้นเจอเต้นอยู่
โอ้
เอาแล้วไม่เป็นไรฮะแม่ดูอยู่นะกลัว
เอ้ยไปไหน โอเคครับมาถึงคำถามสำคัญครับเขาเรียกว่าหน้าฉากซ่าหลังฉากเรียน
โอเค อุ๊ยตายละ
เรียน
โอ้โห
นะฮะเป็นคำถามที่เราเนี่ยจะมีเขาเรียกว่า2มุมด้วยกันนะฮะคือต่อหน้าเนี่ยเหมือนแบบออกสื่อ
ครับ ออกซื้อออกซื้อออกซื้อ
อย่างนี้เราอาจจะตอบแบบ
ออกซื้อ
คีปลุกนิดนึงดีๆใช่ไหมแต่หลัง
เออเออเออ
ชอบทานอะไร
ฉากเนี่ยเป็นยังไงไม่รู้ฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาฟังคำตอบเลย
อือหือ
เราจะถามแบบเร็วๆเลยนะครับพี่จีน
ขอแบบ
ถ้าตอบช้าล่ะ
หน้าฉากหลังฉากหน้าฉากหลังฉากหน้าฉากหลังฉากอย่างนี้
พี่จีนต้องไม่คิดเยอะนะฮะต้อง
ครับ
โอเค
ตอบเลยแต่ว่าขอความจริงอย่างนี้ดีกว่า
เอาแบบนั้นเลย
โอเค
นะครับ
เอาเลยไหมพี่แบงค์
5คำถามนะฮะผมจะเป็นหลังฉากเองฮะค
โอุเคงั้นอูเป็นหน้าฉากให้นะฮะ
ณอูครับมาเลยครับ
โอเค
อาหารหน้าฉากครับ
อาหารหน้าฉากเฟรนช์ฟรายค่ะ
หลังฉากครับผม
ส้มตำปูปลาร้า
โอ้โหชัดเลยนะฮะที่เที่ยวหน้าฉากครับ
เบสซัปเปอร์คลับ
ที่เที่ยวหลังฉากครับ
ร้านวอง
หลัง
ร้านหว่องร้านหว่องนี่ที่ไหนครับ
สาทรซอย1ค่ะ
อ๋อ
ที่ไม่ควรจะไปสิงกันไม่ดี
อย่างงี้ที่ช้อปปิ้งหน้าฉากครับ
อ่า สยามเซ็นเตอร์ค่ะ
นี่ไม่บอกตากล้อง
ที่ช้อปปิ้งหลังฉากครับผม
ปากซอยข้าวสารค่ะ
ปากซอยข้าวสารนะครับ
ปากซอยข้าวสารนะฮะแนวเพลงที่ชอบหน้าฉากครับ
Electro Rock
แนวเพลงที่ชอบหลังฉากครับ
ลูกทุ่งฮะ
R&B ค่ะ
เนี่ย
อ๋อนี่
ใครจะไปรู้นะพี่จีชอบ R&B
หนังที่ชอบหน้าฉากครับ
อุ้ยแต่ละหลายเรื่อง หนังทั้งหลายแหล่ของอัลโมโดวาค่ะ
หนังที่ชอบหลังฉากครับผม
ไททานิกค่ะ
อยากเป็นรถ
นี่ฮะประมาณนี้นะฮะพี่แบงค์อยากถามอะไรเพิ่มไหม
ลงไป
อะไรนะฮะ
หลังฉากนี่อยากถามอะไรเพิ่มไหม
อะไรนะครับ
อยากถาม
หลังฉาก พี่
อยากรู้อะไรไหม วันนี้ถามได้นะ
สเปคนี่เป็นคำถาม
สเปค
request
จากโปรดิวเซอร์เลยนะฮะ
สเป ค
อ่าฮะ
สเปคผู้ชายครับ
หน้าฉากหลังฉากคะ
หน้าฉากครับหน้าฉากครับ
หน้าฉากครับ
สูงยาวเขาดีหล่อมีสายพันธุ์ดี
โอ้โหได้แล้วนะสายพันธุ์ดีนี่
สายพันธุ์นี้นี่ยังไงมันเหมือนเป็นหมาเลยนะฮะ
มันไม่เหมือนไม่ใช่คนยังไงก็ไม่รู้นะ สเปคหลังฉากครับพี่จีนครับ
หนวดเครา firm firm
นี่เข้าพี่แบงค์เลยนะ
ต้องหนวดเขาแบบยังไงประมาณไหนฮะประมาณแบบเยอะไหมฮะหรือว่าเป็นแบบ
ไม่ต้องถึงขนาด
เป็น
น่ารักน่ารัก
โยคีก็ได้ค่ะเอาแบบ
ไม่ใช่ขนาดโยคีนะ
ธรรมชาติโอเค
อย่างนี้ถามพี่จีนนิดนึงดีกว่าว่าพี่จีนเนี่ยมีเขาเรียกว่าวีรกรรมสุดเกรียนอย่างนี้แบบ
สุด
อ่
ที่
ซ่า
า
ไม่เคยออกสื่อมาก่อนเลยนะ
มาทาง โห
มีมาเล่าให้เพื่อนๆที่บ้านฟังไหมฮะเพราะว่าวันนี้เนี่ยรายการของเราเนี่ยล้วงเจาะใจจริงๆ
มีค่ะ
เจาะลึกเลยเกี่ยวกับวีรกรรมพันซ่าครับพี่จีนมีไหมฮะ
เจาะลึกเลย เจาะลงไปเลยนะฮะ
อ่าฮะมีค่ะ
เป็นไงฮะ
ในใจมีอะไรฮะ
ยังไงดีครับพี่
เรื่องมันยาวใช่ไหม
ก็คือวันนั้นแบบดื่มสุราเยอะไปนิดนึงค่ะ
ครับผม
ครับ
แล้วก็กลับบ้านมาก็มีความรู้สึกเอ้ย เหมือนของมันจะมาค่ะ
อ๋อมันมาแล้ว
อ๋อ
ของมันลงค่ะแล้วของมันจะมาค่ะ
ก็คือไม่เก็บแล้วนะฮะมัน
มันจะย้อนขึ้นมา มันจะกลับขึ้นมา
ก็คือแบบว่า
ประตูหน้ามันจะแตกแล้วใช่ไหมฮะ
อยู่ในแท็กซี่ค่ะ
อยู่ในแท็กซี่
กำลังจะกลับบ้านแถวสุขุมวิทจำได้แถวอโศกค่ะตึ้งๆมาเริ่มมาสายฝนโรยรายดูสวยงามแล้วอีนี่ก็แบบว่า
แล้วพี่จีนทำไงต่อครับ
อ๋อ กระจกค่ะเป็นฝนใหญ่เลยค่ะ
คือเหมือนถ่าย MV อยู่เลยนะฮะ
เหมือนถ่าย MV
ไปเลยเนาะ
ฝนตกอยู่บนแท็กซี่ฮะ
ไม่เคยถ่าย MV ค่ะ มาฝากขอโทษฝากขอโทษด้วยนะคะ
ไปเลยเนาะ แล้วมีอะไรโดนแบบขับมอเตอร์ไซค์มาข้างหลังไหมครับ
เดียนไม่ทราบค่ะว่าเดียนไม่จะ
ดีฮะไม่ในรถแท็กซี่นะครับผม
ครับถ้าในรถแท็กซี่แล้วโดนปรับ500ด้วยนะ
เอ อ
ระวังนะ
ใช่ใช่ไหม
อย่างนี้ถือว่ายังดียังดี
ประหยัดกับช่วงนั้นรัดเข็มขัดค่ะก็เลยแบบเกรงใจพี่แท็กซี่นิดนึงแต่ไม่เกรงใจชาวบ้านชาวช่องเขาเลยค่ะ
ครับผม
ไปเต็มที่เลยนะฮะ
ก็
ปล่อยเต็มที่เลยนะ
เป็นตัวอย่างที่ไม่
โอ้
โอ้โห
ดีนะคะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
ไม่ควรนะฮะไม่คว
ไม่ควรค่ะ
เนี่ย นี่วีรกรรมสุดซ่า
รนำมาเล่ากันนะฮะแต่จริงๆ <laughs> อาจจะมีบ้างแหละในชีวิตจริง
ไม่ควรทำด้วยครับ
เอ๊ะยังไง
นะครับ
โดนหลอกมาหรือเปล่าคะเนี่ย
ครับไม่ควรที่จะไปอ้วกข้างนอกนะฮะ
ใช่
ครับผม
ควรพกถุง
ค่ะ
คือ
พลาสติกไว้
ใน
พก
อ้วกข้าง
ห้องน้ำดี
ถุง
ใน
ที่สุดนะฮะ
อ้วกข้างในรถแท็กซี่นะจะได้ไม่ต้องอายเขานะ
ใช่แล้วครับ
ถูกต้องค่ะหรือไม่ควรจะกินน้ำเยอะๆค่ะตอนดื่มสุรานะคะจะได้แบบเรียกสติกลับคืนมา
<laughs> แบบนี้ อืม
ครับผมก็ยังดีนะที่เมาไม่ขับนะครับ
นะครับ ครับ
ถูก
นี่อันนี้เป็น
ผม
ค่ะแต่หลับอย่างเดียวค่ะ
สิ่งที่ดี
<laughs> ฮะเดี๋ยวยังไงฮะให้พี่จีนนะครับฝากหน่อยแล้วกันนะครับผลงานเต็มที่เลยครับติดตามได้ที่ไหนครับ
โอเค ก็เดี๋ยวฝาก อัลบั้มใหม่ที่ชื่อว่าบลอนนะคะ
ครับ ครับ
บรอน
และโดยมีซิงเกิลแรกที่ชื่อว่ารักสนุกค่ะเดี๋ยวจะมี MV มาให้ดูเร็วๆนี้ที่ Channel V
เมื่อกี้เห็น teaser ไปแล้ว
อ๋อ
ใช่นั่นคือ teaser ตัวอย่าง
คือ รูปแบบการแต่งตัว
จะสว่างสว่างเป็นแบบว่า
ก็จะเป็นแบบนั้นเลย
electro rock and roll อะไร
อือหื
สี
อ
อย่างเงี้ยจะสะบัด
ทองนะฮะ
โอ้โห
แยกไม่ออก
แล้วแบบว่า
นี่เรามีส่วนช่วยคิดไหมครับพี่จีนครับคอนเซปต์อัลบั้มนี้เรามีส่วนร่วมขนาดไหนครับ
เลยนะฮะอันไหนผมอันไหนเสื้อ
ก็จะพยายามคุมทุกอย่างค่ะเพราะว่า
ครับ
ทุกอย่างที่ออกไปเนี่ยมันจะต้องเป็นเราที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นตัวเราคือ present
โอ้
ถูก
ตัวเองออกไปเลยนะฮะเราเป็นอย่างนี้
ใช่ใช่
เห็นไหมครับว่าเห็นไหมตั้งแต่ช่วงแรกแล้วที่เราถามคำถามมานะครับเป็นเด็กเรียนเป็นประธานนักเรียนเด็ก
ทราบจริง ครับ ตอน
อืม
กิจกรรมอ่านทำนองสนอ
ตอนนี้เป็นอะไร
นี้ทุกอย่างค้นหาตัวเองเจอแล้วนะฮะ
ค้นหาตัวเองเจอแล้วนะครับ
หลังจากเดินตามหาตัวเองมานานเอ๊ะตัวฉันเป็นยังไงยังไงอย่างนี้เลยนะฮะ
ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับ
ผมว่าเจอผมบลอนด์นี่เอง
ใช่เลยนะฮะแนว
เออ
จากผมดำที่จริงแล้วเราต้องผมบลอนด์
นี้นี่สุดยอดแล้ว
เป็นแบบนี้ผมดำไม่ได้เราต้องผมสีนี้
เออ ถูก ถูก
จุดเปลี่ยนมันอยู่นิดเดียวครับคุณผู้ชมครับอย่างพี่จีนเขาก็ไปอ่านปรัชญาชีวิตก็กลายเป็นจุดเปลี่ยนว่าเรา
จริงๆแล้วเขาบอกว่าทำอะไรก็ได้เหอะแต่
เออ
ครับ
ผมบลอนด์จะรุ่งก็เลยเออก็เลยเชื่ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค้นพบแล้วนะฮะ
เดี๋ยวผมไปเขียนบ้างอะผมนี้สีบอล
เออ
ผมนี่สีบรอนซ์ ใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะฮะ
รถคันนี้สีบลอนด์
ผมก็เขียนว่าไม่อยากย้อมไงกลัวมันไม่เข้าผมอันนี้สีบอลได้ไหม
เหมือนรถแท็กซี่อย่างงี้ใช่ไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
นะโอ้เพราะฉะนั้นครับวัยมันพันไส้ของพวกเราทุกคนนะครับหาตัวเองให้เจอครับ
โอ๊ย โอเค
ครับผมวันนี้นะฮะเดี๋ยวจะกลับไปซื้อหนังสือปรัชญามาเปิดอ่านแล้วนะครับผม
จุดพลิกผันนะครับไม่ต้องใหญ่โตมาก มันแล้วแต่คนครับอูบางทีจิตใจคุณอาจจะไม่ถึงขั้นถ่องแท้ก็ได้ครับ
คืออ้าวยังเหรอ อ๋อ
บางทีจิตใจของคนเรามัน
ต้องตามหาต่อไปนะจริงๆผมอาจจะชอบผู้ชายก็ได้นะครับใครจะไป
ไม่เหมือนกัน ครับ
อุ๊ย
รู้ใช่ไหม
ครับผม
<laughs> โอเค
ครับ โอ้ครับโอ้ครับโปรดิวเซอร์ของเรา
นี่ ตายแล้วมีคนโกรธ
มา
ป้าแซ่
เนี่ยมีคน
แล้วครับ
รอ
โกรธ
ขึ้นแล้ว
แล้วนะครับ มา อ่ะให้หากันแล้วกันนะครับจุดเปลี่ยนของเราครับไม่จำเป็นต้องไปเป็นจุดที่ยิ่งใหญ่มากไม่จำเป็นต้องรีบค้นหามัน
อืม
ใช่
ค่อยๆปล่อยไปเดี๋ยวเราก็เจอตัวของ
ให้เวลากับมันค่ะ
อย่างพี่แบงค์นี่
ตัวเองเอง
โอเค
เจอยังครับ
ครับผมเจอแล้วครับอู
เจอแล้วนะฮะ
พออูพูดพี่เจอเลยครับ
ใช่ฮะมองตาแล้วรู้ใจเลยนะฮะโอ้ขนลุกเลย
โอ้ยพอแล้วนะ
อ่ะ
อยากติดตามพี่จีนทำไงครับพูดคุย Facebook อะไรมีไหมฮะ
อ๋อโอเคมีFacebook slash จีนกษิดิศค่ะ
ครับ ครับผม
หรือว่า smallroom.co.th
นี่ฮะ ที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนี้นะครับ
ก็ได้ค่ะที่ขึ้นอยู่
นี่เลยครับ
Facebook อันนี้เป็นแฟนเพจหรือเปล่าครับเข้าไปกดไลค์ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะกดไลค์ด่วน <laughs> โอเค
ก็เข้าไปกดไลค์โอเคครับติดตามผลงานดีๆได้
ผมรอติดตามซิงเกิลใหม่แล้วก็อัลบั้มใหม่อยู่นะครับจะดูการแต่งตัวนะครับ
โอเค
มันเต็มขนาดไหนนะฮะ
ผมชอบอะไรแบบเรื่องมาบ้าวาอยู่แล้วครับ
ต้องฟังเพลงด้วยนะคะ
ครับผมฟังอยู่แล้ว
ครับผมฟัง
อย่าลืมอย่า
นะ
เพลงด้วยนะฮะ
ลืมค่ะ
โอเคนะครับผมวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณพี่จีน กษิดิศมากๆที่มาเป็นแขกรับเชิญคนแรกของรายการของเราด้วยขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากเลยนะครับ
สนุกจริงๆนะวันนี้ได้รู้อะไรหลายๆอย่างที่เราไม่เคยรู้เลยนะเนี่ย
ครับผมเอานะฮะ
ยอดไหนๆวันนี้พี่จีนมาแล้วนะฮะให้พี่จีนขอมิวสิกวิดีโอหนึ่งตัวดีกว่า
ให้เป็น VJ เลยโอ้
โอเคทำมาทุกอย่างแล้วนะ
ละครแสดงละครเวทีแล้วนักดนตรีก็มาแล้ว
อ่าโอเค
ให้เป็น VJ เลยครับวันนี้ส่งเข้าเพลงอะไรอยากฟังเพลงอะไรส่งเข้าไปเลยครับ
อ๋อ โอเคค่ะสำหรับวันนี้จีนขอจบรายการด้วยเพลงของตัวเองที่ชื่อว่า The Eternal Return เพราะว่าเป็นเพลงสุดท้ายของอัลบั้มที่แล้วเรามาดูกันว่า หัวม้าตัวนั้นเป็นอย่างไรต่อไป
โอ้โห
หัวม้าตัวนั้นโอเคไปชมกันเลยครับ
นะ ไปชมกันเลยครับขอบคุณพี่จีนครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ It isn't fun.